คลิปนี้สนับสนุนโดยปลากระป๋องกาซ่าเมซีซีนป่าบ่ค่อยมีเพอหอใส่ห้อยเซอรี่มาเฮ็ดแทนปลากระป๋องซ่าเมซีรสชาติดีมีประโยชน์เพราะว่ามีทั้งธาตุเหล็กสังกะสีซีเมนต์ดินบล็อกเหล็กโครงหลังคาและบานประตูซื้อไปป่องเดียวตั้งเฮือนได้เป็นลังโอ้โหประโยชน์ล่วงหลาย
แม่นหยังนี่
บักม่วง
นานบ่เคยตัวไผพะนะกล้วยสุก
หูจักถามหาแม่มึงเด้อ
เอามาหยังล่ะครับ
เอามาให้หมาถาม
อ่ามาตรไซละครับ
มัดโมปีขแม่
แต่ไม่เอา
มันบางครั้งมันคือว่าเราเล่นใช่ปะ
ไม่ยังล่ะ
ผมอุตส่าห์ถามดีๆตามธรรมดาผมไม่เคยถามคนดีไปนี่ดิผมอุตส่าห์ว่ามาตรไซละครับมาตรไซผิดแม่มทีปะนี่
เนี่ย
โอ้โอ้คือซวยเถอะวะ
ทำไมมันเม่นกุ้ย
แม่มึงเหรอคุยอ่ะมึงอย่ามายั่วนะสอกซับหน้าผากจะบาดเด้
มัดบรรทายจอเต้
เตะเด้
โอ้ย
เตะบ่เตะบ่ว่าเตะเตะมึงก่อน
อันไหน
One, two, three, come on!